สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มมุกดาหารพามากินข้าวคือเก่าครับ มา มากินข้าวนำหนุ่มมุกดาหารเด้อพี่น้อง วันนี้ได้หยังนี่ พริกน้ำปลาครับพี่น้อง ไข่ต้มครับผม ไข่ต้มต้มใหม่ๆ ร้อนๆ แบบกรอบนอกนุ่มใน ต้มเป็ดครับพี่น้อง พี่น้อง มากินข้าวนำหนุ่มมุกดาหารเด้อ คือเก่าแล้วครับ ชิมนี่ก่อนครับ พริกน้ำปลา ตามด้วยไข่ครับผมพี่น้อง ใส่พริกนำแน่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย แต่เช้าพุ้น ไปส่งยาย ไปหาหมอแต่เช้า คือแต่ตี 5 พุ้น บ่ทันได้มีหยังฮองท้องเลยพี่น้องเอ้ย กลับมาแล้ว นี่แหละ ตามเห็น มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง สิได้ นัวเลิกไปหน่อย ต้มเป็ด หนุ่มมุกดาหารไปส่ง ไปรับแม่ นี่แหละ ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง เราคนไทย สู้ไปด้วยกันนะพี่น้อง ถึงเฮาสิบ่ได้ไปรบนำเพิ่นก็เอาใจซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ได้มาตัวหนึ่ง มีเงินบ่มีเงินก็ซื้อ อยากได้ ตามนั้นนะ ครับนี่ เพื่อพี่เพื่อน้อง ครับ อันนี้ก็ส้มโพด <laughs> ใส่บักนาวหลายโพด สมเป็นพริกน้ำปลาอีหลีแหละ บักนาวหน่วยหนึ่ง กินแล้วก็เฮ็ดงานต่อได้พี่น้องเอ้ย หน้าที่หลักๆ มื้อนี้ก็คือย่างอ้อมสวน จักหลุมสองหลุมเนาะพี่น้อง <laughs> ตามนั้น แซ่บพี่น้องเอ้ย หนุ่มมุกดาหารปกติเนี่ย กินข้าวนะ เวลาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังกับ ข้าวเช้าบ่ค่อยได้กิน เที่ยงอย่างเดียวเลย บ่เที่ยงก็พู้นแหละบ่าย คือตอนนี้แหละ น่าสิบ่าย 2 แล้วมั้งนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองพี่น้อง แม่บ้านมาจากพู้นในเมือง เมื่อย ปกติกะหนุ่มมุกดาหารอยากกินหยัง หนุ่มมุกดาหารก็เฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยาก หนุ่มมุกดาหารอยากกินหยังก็นั่นแหละ เฮ็ดกินเอง เบิ่ง ยางมะตูมเลย นิ่มๆ ยั่วๆ เลย ตอนนี้ก็ต้มเพิ่มเกินไป มันก็เลยออกจะแข็งแหน่จักหน่อย ปกติว่าสิเอาอ่อนกว่านี้แหละ เอาแบบเป็นยางๆ อะ คาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ ลืม ตามนั้น ฝากพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่ได้หานกหาหนูเด้อพี่น้อง เขาเจ้ากำลังปลูกข้าว นกหนูจักไปไสเบิด เดี๋ยวไว้หาได้หนุ่มมุกดาหารสิลงวิดีโอให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กินข้าวก่อน กินข้าว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง หมดเวลาแล้ว บ่ายแล้ว โอเคครับผม